ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องเก้าแปดพระรวยและกับบ้านสวนพระรวยครับผม ครับวันนี้ เป็นมื้อวันที่ สิบห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้แอดก็จะได้มี อ่ามาสรุปโค้งสุดท้ายของ อ่า ทุกสำนักว่าสำนักใดแน่ มาเด่นตัวใด มาตัวใดแน่อ่าให้ร่องตัวใดแล้วก็ เป็นไปมาจังไดและแอดจะสรุปกันให้ท่านผู้ชมกันมื้อนี้ ว่าจะมีกี่สำนักนะให้ท่านผู้ชมได้เอาไปพิจารณาแล้วก็ไปจัดหาซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับผม ครับตามแม่มาครับผม ครับท่านผู้ชมเข้ามาสู่ ช่องเก้าแปดพระรวยแล้วก็บ้านสวนพระรวยครับผมครับวันนี้อาจจะได้มาสรุปเลขนะฮะจะมาสรุปเลข ก็มีหลายสำนักครับผมซึ่ง แอดก็จะได้สรุปกันเป็นสำนักสำนักไปว่าสำนักใดมาเด่นสุด นะครับผม ครับส่วนสำนักแรกครับผมสำนักแรก อ่าสำนักแรก คือ ปูนครพนมครับผมปูนครพนมเฮาก็ได้จะมี อ่าสูตร อ่าคำนวณแล้วก็สูตรนั่งเอานะครับผมก็อยู่ในอ่าปูนครพนมคือเก่านะครับผม ครับส่วนสูตรแรก อ่าส่วนตัวเลข อ่าเลขของปูนครพนมก็มี ติดห้าเจ็ดเก้า หนึ่งสามสองคือหกตัวครับผม อ่าเพิ่นคำนวณได้หกตัวแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้ จับคู่ให้ ห้าสามเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งห้า สามห้าเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ เลขเพิ่นนั่งเอานะเพิ่นนั่งเอา เลขเพิ่นเพิ่นนั่งสมาธินั่งสมาธิก็ได้ ห้าเก้าหนึ่ง ล่างตัวเดียวเก้าศูนย์นะท่านผู้ชม ล่างตัวเดียวเก้าศูนย์ ก็ขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่าเสียงเครื่องบินมันบุญอยู่บนฟ้ากะอาจจะเสียกแซงหน่อยก็เสียงไม่ชัดเจนมาได้เนาะขอโทษขออภัยหลาย ครับ ก็ ให้เน้นที่สุดคือเก้าคือหาเก้าหนึ่ง และล่างเก้าศูนย์นี่คือเลขเพิ่นนั่งสมาธิเอานะครับ ผม แต่ส่วนเลขคำนวณอ่าเลขคำนวณ ซึ่งปูปูเพิ่นก็ให้อันนี้ตัวนี้ครับผม อันนี้ตัวนี้นะ ครับผม แล้วก็ตัวนี้สองตัวนี้ครับผม อ่ะ ห้าสามเก้า เจ็ดหนึ่งห้าครับท่านผู้ชมครับล่องไว้นะฮะ สามห้าเจ็ด ล่างเก้าสองคือล่องไว้ครับผม ครับสำหรับต่อไป สำนักต่อไป ครับสำนักต่อไปก็คือเลข อ่าวิ่งบนล่าง ของปู ห้าเจ็ดแปดครับผมปูห้าเจ็ดแปดอยู่ที่สกลนครนะครับผมที่แอดได้ไปถ่ายทำมาเพิ่นก็ให้ฮะ ปูห้าเจ็ดแปดให้เน้น สี่เจ็ดหนึ่ง นะสี่เจ็ดหนึ่งเพิ่นให้มาสี่เจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งแล้วก็สามสี่หนึ่งนะครับผมเพิ่นให้มาสี่หาง แล้วก็เลขสองตัว ให้มาสี่หางคือกันครับผมสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดครับผม แต่ตัวเพิ่นให้เน้นที่สุดตัวเพิ่นมักที่สุดครับผม คือ สี่ เจ็ดหนึ่งอ่ะตัวเน้นที่สุดครับผมเน้น งวดประจำวันที่สิบหกนี่เน้นนะครับผมแอดวงกลมมาให้นะ แต่ส่วนล่างเพิ่นให้เน้นเจ็ดหนึ่ง ครับผมเนี่ย นี่ครับผม บนล่างครับผมเห็นเห็นบนล่างครับผม บนบวกล่างไว้นะฮะ จะวิ่งวิ่งงวดประจำวันที่ อ่าสิบหกพฤศจิกายนคือทางปูห้าเจ็ดแปดเท่า ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมล้านเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งวิ่งหนึ่งฮะหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมคือนี่คือเลขสูตรของ อ่าเลขของปูนครพนมอ่าอ่าปูห้าเจ็ดแปดประธานโทษครับผม ครับสำนักต่อไป อ่าเดี๋ยวมันจะเวลามันยืดยาวนะครับผม สำนักต่อไป อ่า วันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันสิบสี่ อ่าปูสี่ศูนย์เท่าครับผมปูสี่ศูนย์อ่า นกอ่าสกลนครคือกันนะผม ปูสี่ศูนย์ให้มานะครับ ได้มาเพิ่นให้มา เลขมีอยู่สามหางท่านผู้ชม เลขมีสามหาง บน มีสองหางครับผม หนึ่งห้ากับสามหก ล่าง สองสาม สองห้าสองเก้า กับผมเพิ่นก็ให้เน้นสองสามนะฮะเพิ่นวงกลมให้สองสามนะวงกลมให้ ปู อ่าแล้วก็กลับสามสองสองสามนะครับผม ให้เล่นบนบวกล่างไว้นะครับผม ก็สองสามสามสองนี่ตัวเพิ่นเน้น ถ้าวิ่งก็วิ่งหนึ่งกับสองมันถึงมันตรงกันกับปูห้าเจ็ดแปดนะครับผมปูห้าแปดก็วิ่งหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ปูสี่ศูนย์เท่ากับ วิ่งหนึ่งกับสองครับผม ครับ ถ้าชอบสำนัก อ่าปูสี่ศูนย์ก็ให้แคปหน้าจอไว้ไปเสี่ยงโชคกันนะครับเนาะอ่าสำนักต่อไป ปูเยี่ยมอ่าปูเยี่ยมอำเภอเพญเฮาครับผมปูเยี่ยมอำเภอเพญเรา เพิ่นก็ให้มา บน อ่า มีอยู่สี่หางนะครับผมเรียกสามตัวมีสี่หางนะครับผู้ชมสามตัวมีสี่หาง เจ็ด สองห้าแปดสองห้า แล้วก็เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เก้านี่ครับผมตัวเพิ่นมักที่สุดก็คือเพิ่นให้เน้นนะ เน้นนะครับผม เน้น เก้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เก้านะครับผมตัวกลับผมนี่ครับปูเยี่ยมนะครับผม ส่วนสำนักต่อไป สำนักต่อไปคือปูลึกลับ นะปูลึกลับ งวดที่แล้วเขาตรงๆนะครับผมงวดที่แล้วปูลึกลับเขานี่ หาล่างเขาตรงๆว่าต้องกลับเลยงวดก้อน หาอ่าเก้าเก้าหานะผม วันนี้เพิ่นก็ใหายมาแล้วครับผมปูลึกลับวัดป่าแห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอเพ็ญเล่าอ่าอำเภอเพ็ญเฮาคือเอานะผม เพิ่นใหายมา บนหางเดียวล่างหางเดียวครับผมคือ สามห้าศูนย์ ล่างห้าแปดนี่ครับท่านผู้ชม สามห้าศูนย์ตัดเลนหกประตูครับผมแล้วก็ล่าง ห้าแปดแปดห้านะครับกลับครับผมนี่มีเท่านี้ครับผมท่านผู้ชมปูลึกลับห้องงวดที่แล้วเขา ตรงๆนะครับผมวันนี้เพิ่นให้มา สามห้าศูนย์แล้วก็ล่างห้าแปดครับผมนี่คือปูลึกลับผมอ่าปูลึกลับเฮา ถ้าท่านชอบ ก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปนะครับผมครับสำนักต่อไป อ่าปูบึงการอ่าปูบึงการ อ่าจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับผม วันนี้วันที่สิบหกพฤศจิกายนปูเพิ่นก็ให้มา เจ็ดสามห้า ห้าหนึ่งเจ็ด อ่าเลขสามตัวสองหางครับผม ล่างเพิ่นก็ให้มาสองหางคือกันสองหกสองเก้า นี่ครับท่านผู้ชม เรียกว่าหลายตัวนะพี่น้อง อ่าเรียกว่าหลายตัว เรียกก็มีคำนี้นะ เจ็ดสามห้าห้าหนึ่งเจ็ด ล่าง สองหกสองเก้า บน เด่นเจ็ดครับผม ล่างเด่นสองนี่ครับผม เลขเด่นเพิ่นนะครับผมมาสองข้างบนมาเจ็ด ให้จับคู่แซวพี่น้องเนาะถ้าชอบ อ่าเลขของปูมกันกับท่านไปหาจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะ ครับสำนักต่อไป มือมือหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ครับสำนักต่อไป วัด วัดป่าค้นแปดศอกครับผมวัดป่าค้นแปดศอก อยู่บ้านกล้วยครับผม ซึ่งปูมันไก่มา สองหางครับผมอ่าสองหางงวดที่แล้ว โอ้โหงวดที่แล้วครับครับตัวตัวโต๊ดครับผม สามตัวนะครับผม สามเจ็ดศูนย์เขาตัวโต๊ด งวดนี้เพิ่นให้มาอีกแล้วครับผม เก้าแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเก้าก็ตัวเดียวแต่ว่าเพิ่นกลับให้แล้วเรียบร้อยผมนี่คือคือหางเดียวแต่ว่าเพิ่นกลับให้ เพิ่นให้เน้น เก้าแปดหนึ่ง ปูอกเป็ดศอกอ่าวัดอกเป็ดศอกของปูวัดพระกล้วยเฮานะผมคือเพิ่นก็ให้ถือมา ทุกงวดครับผมมีมีบาอยู่งวดเดียวครับผมเนี่ย ก็ได้เข้าเข้าประจำนะฮะเรียกเพิ่นนี่เข้าสามตัวตลอด ส่วนเรียกล่างเพิ่นก็ให้หกสอง ตัวเดียวโคโลครับตัวเดียวเด็ดๆนะ หกสองล่างนะผมส่วนบนเก้าแปด หนึ่ง อ่ะกลับกันหนึ่งแปดเก้านี่ครับผม วัดป่าอกแปดศอกที่บ้านกล้วย อ่าเฮานะผม ครับสำนักต่อไป นะสำนักต่อไป ปูชีผ้าขาวปูชีปากขาวนะผม ปูชีปากขาวนี่ อยู่ของของแม่ไร่เฮานะผม เพิ่นก็ให้บนมาบนคือหางเดียว เก้าเจ็ดสี่นั่นครับผมเก้าเจ็ดสี่มันตรงกันกับของปู่เยี่ยมนะครับผมเก้าเจ็ดสี่ ล่างเพิ่นให้สามหก ไอ้สามห้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ แต่เพิ่นให้เน้นนะให้เน้น นี่ เพิ่นให้เน้น สามห้า บนก็ให้บนหักเพิ่นก็ให้เน้นเก้าเจ็ดศูนย์ กับสามห้านะครับผมเลขปูชีปะขาวนะครับผม ส่วนสำนักต่อไป นะสำนักต่อไป วัดกุดแฮ กุดแฮพัฒนารามนะครับอำเภอพิบูลรักษ์เฮา นะครับงวดนี้ เพิ่นก็ ให้มานะครับผม วัดกุดแฮพัฒนารามให้มา เจ็ดห้าหนึ่ง คือเลขจอมปลวกฮะ เจ็ดห้าหนึ่ง ฮะ ยอดกฐินที่เฮ็ดประปาเฮ็ดกฐินไปเมื่อนั้นนะครับผมมันบุญบุญกฐินที่วันที่เก้านะครับผม ยอดกฐินคือปลายของมันคือสองห้าเก้า นะสองห้าเก้า นะครับผู้ชม นี่เอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้อาจจะเป็นรางวัลที่สองหรือเลขท้ายสามตัวนะครับผมท่านผู้ชมก็ให้ไปจ้าซื้อแต่ตัวที่แรกเพิ่นให้มาเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับผม เลขอาทิตย์จุ๋ม อ่าเลขหลวงพี่จุ๋มมันนะครับผม เพิ่นขายมาเม็ดเดียว สองห้าสี่ อ่าสองห้าสี่สี่ห้าสอง อ่าผมให้กลับกันห้าผม ตัดเลนหกประตู งวดนี้ งวดนี้เพิ่นก็ฟันธงให้กันครับผมฟันธงให้กัน ว่า มันจะอาจจะเข้าสามตัวนะสามตัวงวดนี้งวดที่แล้วเข้าสอง เพิ่นให้มาหาหกงวดหางวดหางวดผิดงวดเดียวเข้ามาสี่งวด อ่ะเข้ามางวดนี้เป็นงวดที่หก เพิ่นก็ได้มาสองห้าสี่ อ่าสองห้าสี่ เนี่ยครับ เพิ่นมีความมั่นใจนะฮะว่าอาจจะเข้าสามตัวครับผม เลขวัดกุดแห่พัฒนารามนะครับผม เจ็ดห้าหนึ่ง ยอดกฐินกับสองห้าเก้า แล้วก็ลงอ่าที่จุ๋ม สองห้าสี่ นี่ครับผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้ ครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็ถ้าจะชอบก็เอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะฮะก่อนมันจะอ่านก่อนจะเบิดนะครับผมฉะนั้นแล้วก็ นี่เขาคุ้งวัดครับผมงวดที่แล้วก็เขาแตกทั้งล่างทั้งบนครับผมวัดกุดแฮเฮา
ข้อยเขียนผิดตัวนั้น
งวดนี้นี่ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ไปหาซื้อกันครับผม ครับสำนักต่อไป อ่าสำนักต่อไป วัดป่าดงนะเพลินนะครับผมวัดป่าดงนะเพลินคือปูเหลี่ยมเฮานะครับผม ปูเหลี่ยมเพิ่นกะงวดก้อนเขาครับผมงวดก้อนเขา อ่างวดก้อนเขา อ่าวัดป่าดงนะเพลินเฮา อ่าแต่ว่าอ่าข้างคกข้าง อ่า เบกแมวข้างคกกันแอดบ่ได้มาลงเพราะว่ามันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับผม เก้าสี่เจ็ดนั่นครับผมเก้าสี่เจ็ดตรงกันอีกสามสำนักแล้วครับผมท่านผู้ชมอ่า เลขอาจจะมานะครับผมให้ท่านผู้ชมพิจารณาวิเคราะห์เอานะ บนเก้าสี่เจ็ด ล่างเจ็ดศูนย์กับหกหนึ่งนี่ครับผม วัดป่าดงนาเพลินคือเลขพุ่มอ่าเลขพุ่มเพิ่นเพิ่นขอเก้างวดครับผม ขอไปเก้างวดนี้งวดที่สองนะงวดที่สองครับผม เก้าสี่เจ็ด แล้วกล่างเจ็ดศูนย์หกหนึ่งนี่ครับผมวัดป่าดงนาเพลินเพิ่นขอไปเก้างวดแล้วก็ไอ้ไข่แถมมานำผมเมื่อนั้นไอ้ไข่ก็อ่าแม่ไร่กับปู่ฤาษีอินดำเพิ่นก็มา อ่าขอ อ่าเป็น เพื่อเฮ็ดเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนะครับเพื่อได้เฮ็ดได้สร้างของวัดป่าดงนาเพลินเฮาเพิ่นก็ได้มา สี่เจ็ดนะมันตรงกับเลขพุ่มพอดีครับผม ไอ้ไข่แล้วก็ อ่า เลขของแม่ไร่เพิ่นนางของปู่ผาขาวเพิ่นก็ได้เอาไอ้ไข่ผมท่านท่านโทษผมไอ้ไข่คือกันนะสองห้าหนึ่ง งวดนี้ไอ้ไข่ให้เลขสามตัวกูเจียจะให้เลขแค่สองตัวนะพี่น้องเนาะ บัดนี้ไอ้ไข่ก็ให้สามตัวสองตัวสามตัวสองห้าหนึ่ง อาเกตสี่นี่ครับไอ้ไข่ เลขไอ้ไข่อ่ะ อันนี้คือ เลขวัดป่าดงนะเพื่อนครับผมผู้มีวัดป่าดงนะเพื่อนนะเพิ่นมานั่งขออยู่อันน่ะก็เรียกไข่เพิ่นก็มาเอาอยู่นี่แหละแต่โตเพิ่นก็ เลขพุ่มวัดเพิ่นก็เก้าสี่เจ็ด เจ็ดศูนย์หกหนึ่งนี่ครับผม สำนักต่อไป สำนักต่อไป ปู่ฤาษีอินดำนะฮะปู่ฤาษีอินดำ เพิ่นก็นั่งอยู่วัดโดงน้ำเพิ่นเฮานี่นะฮะ เพิ่นก็ได้มาหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแต่เลขสามตัวก็แปดสามห้า อ่าแปดสามห้า วิ่งบนล่าง วิ่งห้าร่องสามนะครับผมท่านผู้ชม นี่ท่านชอบ ก็จัดถ้าขัดก็ผ่านถ้าชอบสำนักนี้ก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม ครับสำนักต่อไป ปู่ล่องหนอ่าปู่ล่องหน บ้านนายมเฮานะครับผม งวดก่อนเพิ่นให้มาแต้มเดียวพิษแต้มเดียวเท่านั้นครับผม แต้มเดียวเท่านั้นเพิ่นให้มาเขาทั้งสามตัวแต่ว่าแต้มเดียว อ่า พิษอยู่แต้มเดียวครับผมงวดนี้เพิ่นให้มา เจ็ดห้าหนึ่งโอ้โหครับเจ็ดห้าหนึ่งมันตรงกัน กับของวัดกุดแห่เฮาครับผมเนี่ย วัดกุดแห่เฮาก็ตรงกับเจ็ดห้าหนึ่ง นะครับผม แต่ปูเนาะปูระยมหันเพิ่นให้ตั้งแต่ ตั้งแต่วัน หลังจากหวยออกได้สามมื้อเพิ่นให้ก่อนนั่นนะครับผม ให้ก่อนนั่น เพิ่นให้มา เจ็ดห้าหนึ่ง เพิ่นให้เน้นนะครับผมเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าหกคือเหรียญบนล่างครับผม นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะวงกลมให้ เพื่อให้เน้นตัวนี้ครับผม ฮะ นี่ครับท่านผู้ชม ปูล่องหนปูนครพยมอ่าอ่ามานยมเฮานะครับผมเพิ่นให้เน้น ท่านชอบ คือทางวัดเพิ่นก็จะกำลังสร้างนะฮะเพิ่นจะเปลี่ยนหลังคานะครับผมเพิ่นก็ได้ให้เลขแนวทางมา ครับส่วนเลขสำนักต่อไป ปูนาคครับผมปูนาค โค้งสุดท้าย คือเลข อ่าเงินห้างหันแอดบ่ได้ไปเมื่อนี้นะครับผมแอดอยากได้สรุปกันนะฮะ เอาเลขที่เพิ่นให้มานะฮะ ปูนาคเข้า หนึ่งห้าสาม หกสาม สี่เจ็ด นั่นครับผมสี่เจ็ดนี่มันตรงกันหลายสำนักนะผม ตรงกันสี่เจ็ด มีอยู่สี่หาสำนักแล้วครับผม ที่ตรงกันนะที่แอด บรรยายมา หนึ่งห้าสามหกหนึ่งอาหกสามแล้วก็ สี่เจ็ดนี่ครับเลขปูนาคงวดประจำวันที่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม สำนักต่อไป สำนักต่อไป ปูศรีสุโธวังน้ำเขียวนะปูศรีสุโธวังน้ำเขียว บ้านน้ำเขียวใกล้ๆบ้านแอดเนี่ยครับผม เพิ่นให้มา หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด บนบวกล่างไว้ครับผมบนบวกล่างไว้ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดให้มาเท่านี้ครับผมท่านผู้ชมเพิ่นเขียนเสดินให้ได้ครับผม เขียนเสดินให้ได้หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ดเพิ่นบ่เขียนใส่ใส่กระดาษใส่กระดาษนะครับเพิ่นสิเขียนใส่ดินได้ครับผม อ่าเลขบ่หลายหางเลขสองหางท่านผู้ชมชอบ กระจัดครับผมเลขวังน้ำเขียวปู่ศรีสุโธนะครับผม จับสำนักต่อไป สำนักต่อไป ครับตอนที่เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก้าแปดพระรวยและกับบ้านสวนพระรวยครับผมมื้อนี้อาจจะมาสรุปกันได้สรุปกันโค้งสุดท้ายกันแล้วนะฮะ วันที่สิบห้าแล้วเพราะว่าวันพรุ่งนี้กับหวยออกโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้าย ครับ ปูสาม หกสี่ปูสามหกสี่ อ่าพ้นวิสัยเฮานะผม ปูสามหกสี่พ้นวิสัย เพิ่นไขมา เขามาสี่งวดแล้วครับผม ปูสามหกสี่เขามาสู้งวดแล้วนะ งวดนี้เพิ่นไขมานี่งวดที่ห้านะฮะ แปดหนึ่งเจ็ด ล่างเจ็ดหนึ่ง เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งฟันธงเลยครับผมท่านผู้ชมเนี่ย อ่าเลขมีเท่านี้ครับผมมีสองหาง บนล่างนะครับผม นี่ครับ แปดหนึ่งเจ็ด ล่างเจ็ดหนึ่ง ปูสามหกสี่ อ่าน้องค่ายเฮาผมอ่าพ้นวิสัยน้องค่ายเฮาครับผมเพิ่นให้มา เพิ่นเข้ามาสี่งวดแล้วครับผม เข้ามาสี่งวดตรงตลอดครับผมสามตัวเป๊ะๆงวดนี้จะเป็นอย่างไรท่านท่านผู้ชมพิจารณาวิเคราะห์เอานะครับเนาะ ครับผ่านไปครับผม สำนักต่อไป วัดป่าคำชน ซึ่งเขาเจ้ามาจากผู้ผามันนะฮะ มาล่ำถวายเพิ่นเคยถือประจำเพิ่นมาล่ำขอถวายขอ ปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาเฮาอยู่วัดคำชนเฮาครับผม เพิ่นก็มาขอประจำของวดที่แล้วเพิ่นก็ได้สามตัวเพิ่นก็ได้ผู้ได้หลายแสนอยู่งวดนี้เพิ่นมาขออีกแล้วผม ได้หนึ่งเก้าห้า ล่างสามแปดสองแปดนี่ครับผม เรียกกับบ่หลายหางนะท่านผู้ชมก็ ให้พิจารณาเอานะครับผมถ้าชอบสำนัก นี่ ขายท่านแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ไปซื้อนะครับผม ไปหาซื้อครับผมยังเวลาอยู่นะฮะ ครับสำนักต่อไป วัดป่านนยอ อ่ากลุ่มหัวปีครับผมวัดป่านนยอกลุ่มหัวปีเฮา เรียกต้นตะเคียน อ่าซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ไปนั่งขอจากแม่ตะเคียนเพิ่น ก็ได้มาเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งครับผม อ่าเลขสองตัวก็ศูนย์ห้าศูนย์สอง นะครับผม ส่วนเลขพุ่มอยู่วัดวัดวัดปานย่อหันพวกผมเพิ่นก็ขอว่ามัน อ่า ตรงกันหรือไม่ที่นี่เพิ่นก็ได้มาห้าสองศูนย์ ห้าสองสองศูนย์ศูนย์สองมันก็ตรงกันกับเลขแม่ตะเคียนฮะ เลขสองตัวก็หกหนึ่งหกเก้าดีครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ เรียกวัดป่านนยอ อ่าต้นตะเคียน เจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์สอง อ่ะเพิ่นให้เด่นนะตัวเด่น เจ็ดเก้าหนึ่งกับศูนย์ห้านะครับผม เรียกพุ่มเพิ่นก็เด่น ห้าสองศูนย์นี่ครับท่านผู้ชมเลขปัดป่าดนยอแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้การเริ่ม
อาจารย์สองศูนย์
อ่ายอดกฐินยอดกฐินเพิ่นบุญกฐินวันที่เจ็ด อ่าวันที่หกเพิ่นทอดวันที่เจ็ดพอดีเพิ่นก็เลยยอดกฐินคือ เจ็ดแปดเก้า ให้ร่องไว้นะครับผมให้ร่องไว้เจ็ดแปดเก้า อ่าเจ็ดแปดเก้าที่มันก็เข้าตัวนี้ฮะเจ็ดเก้าอ่าเข้ากันอยู่แต่ว่าเพียงแต่เข้าตัดเหรียญสองหกประตูก็จะเข้ากันนะครับผมนี่ครับผม ครับสำนักต่อไป มื้อนี้จะมีหลายสำนักก็ขอโทษขออภัยหลายเพราะว่าเวลาจะยืดยาวมาหน่อยหนึง อ่า อันนี้ของปูไล่ครับผม
บ่มี เขียนใหม่
อ๋อครับท่านผู้ชม
เขียนใส่
ขอโทษขนาดไหน
มีต้นข้อลมลูก
อันนี้ต้นคอลมลุก อ่าต้นคอลมลุกเพิ่นก็ให้มาเน้นๆคือกันนะผม อยู่ อ่า สีบุญเลี้ยงนะผม จังหวัดเลย แกก็ได้ไปถ่ายทำมากก็ได้ สาม <coughs> สามแปดห้าล่างสองสี่เจ็ดสี่ นะครับเจ็ดสี่นี่คือเต็มตรงกัน ตรงกันไปหกสำนักแล้วครับผมเจ็ดสี่สี่เจ็ดนี่ ตรงกันครับผม อ่าเลขต้นขอล้มลุก งวดนี้เพิ่นว่าเป็นแปลกๆมันอาจจะเข่าสามตัวนะครับผมสามแปดห้านี่สามแปดห้า ท่านชอบ ก็จัดแคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้นี่คือเลข ต้นคอล้มลุกนะครับผมสำนักต่อไป สำนักต่อไป ตาแสวงตาแสวง สูตรคำนวณสูตรคำนวณตาแสวง กับบนสามสามศูนย์สามสามหนึ่ง มีสองหาง แล้วก็ สามศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งถ้าเลขเป่าฮะเป่าหน้าเป่าหลังนะครับผมวันนี้อาจจะเป่าหน้าเป่าหลังนะครับผม เจ็ดเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดสี่นี่ครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ ท่านชอบแคปหน้าจอไว้ครับผมของตาแสวงเฮา ครับสำหรับต่อไป วัดป่าดงนะเพื่อนก็บอกไปแล้วนะครับเนาะ ครับ อันนี้เลข บุญทันตาคืออาจารย์ทันตานะฮะ เพิ่นก็ได้โทรมาหาแอดให้แอด อ่า ลงร่องเบิ่งว่างวดนี้สิเข้าบ่อ่าเพราะว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดประจำมางวดก่อนก็เข้า นะฮะ เข้าอยู่ งวดนี้เพิ่นก็ให้แอดออก เป็นสะพานบุญให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ บน สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งโอ้มันตรงกับปูอ่าห้าเจ็ดแปดพอดีครับผมนี่ตรงกับห้าเจ็ดแปดล่างสามแปดสามเก้าโอ้เลขตรงกันหลายสำนักอยู่ครับผมนี่เนี่ยให้ท่านวิเคราะห์เอาแล้วครับผมมาให้ท่าน ไล่คลิปเบิ้งว่าสำนักไหนเนี่ยตรงกัน อ่า อาจารย์บุญทันตานะครับผม ซึ่งเพิ่นก็อยู่ ทางหนองคายนะฮะเพิ่นก็ได้โทรมาให้แอด ให้แอดออกให้อากาศให้น้ำว่า เลขงวดประจำวันที่สิบหก สี่เจ็ดศูนย์เพิ่นให้มาแล้วก็เจ็ดหนึ่งล่างสามแปด อ่าสามเก้าวิ่งงวดประจำวันที่หกเพิ่นให้วิ่งหนึ่ง อ่า ล่างให้วิ่งเก้า นะผมท่านผู้ชมเนี่ยครับผม วิ่งหนึ่งนะครับผม ครับสำหรับเราไปอ้าวหมดพอดีครับผม ครับนี่ก็ สรุปกันนะฮะเรียกถ้าสำนักใดถ้าท่านชอบสำนักใดก็ให้ท่านชอบจัดเอานะครับผม ซึ่งแอดก็ได้เป็นสะพานบุญได้เป็นสื่อให้นะครับผม ท่านชอบสำนักไหนให้ท่านจัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ซึ่งก็จะแอดก็จะให้เน้น แต่ละสำนัก คือท่านชอบสำนักใดวัดใด ให้ท่านเน้นเอาตัวนั้นนะครับผมว่ามันสิให้ซื้อเบิดเนาะพี่น้องถ้าซื้อเบิดก็คงจะบ่มีเงินพอนะฮะ ให้ท่านชอบถ้าท่านชอบเคยซื้อจากจากวัดใดสำนักไหนให้ท่านได้พิจารณาเอานะครับผม นี่ท่านผู้ชมก็ขอสรุปกันเพียงแค่นี้ ถ้าคลิปดีขอท่านผู้ชมจงโชคดีแล้วร่ำรวยกันวันที่สิบหกคือวันพรุ่งนี้ อ่าสุขุสุขคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงครบเก็บได้ความขายใหญ่มีขอให้พี่น้องมีความสุข ความสบายทุกกุสุขคนสวัสดีครับผม